ครับผมกุ้ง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 นอนนอนนอน นอนอยู่หาด ต้องเอาให้ได้ ตัวนี้ อย่าให้หลุด อุ้ยอุ้ยมันจะไปละ จะไปละ โอ้โหเข้ามือพอดีเลย ท่านผู้ชมเนี่ย ว้าว กล้องจับได้หรือเปล่านะครับ ตรงนั้นนะครับผม นะผมกลัวพลาดจังเลย นะ กลัวจะพลาดครับผม นี่ได้ครับผมเข้ามือพอดีเลย นี่โอ้โห อุ้ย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 ตัวนี้หนวดใหญ่เลยครับผมนี่ฮะเห็นไหมฮะ ซ่อนอยู่ตรงนี้ครับ นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนคีบ นิ้ว ว้าว นี่ฮะ อ๋ออ๋ออ๋อโอ้โห มันหนีบมือครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมนะครับนายเทิงนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ไม่ได้ตกปลาครับผมนะก็จะ ดูหมายนะเทิงน้ำท่วมหมดเลยครับผม นะตอนนี้น้ำท่วม เกิดอุทกภัยครับผมที่อำเภอเทิงนะครับผมหมายตกปลาเรียบครับ ก็คงอีกนานครับผมกว่าที่จะ มีคลิปตกปลามาฝากท่านผู้ชมนะครับก็วันนี้ก็เลย มาเฝ้าสังเกตสถานการณ์แล้วก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับนะคลิปตกปลาขอพักสัก โอ้โหน่าจะ หลายวันน่ะนะ เกือบเดือนนะครับผมกว่าเหตุการณ์จะปกตินะครับผมนะเนี่ยฮะตรงนี้ คือบริเวณแม่น้ำอิงนะครับผมชะโดเยอะมาก แต่น่าจะไม่รอดนะไหลไปกับกระแสน้ำ <laughs> โอเค เดี๋ยว นะเทิงจะพาไปชม นะเหตุการณ์นะ น้ำท่วม ปีนี้ปี67นะครับของอำเภอเทิง ครับ ตีกัน เอาเรือมาช่วย
อย่าช่วยเอิ้นเด้อ เดี๋ยวไปขอตัวเพิ่นก่อน
ไปขอมาชุดหนึ่ง
เฮ้ย ท่านผู้ชมผมเจอกุ้งครับผมเนี่ยฮะ น่าจะเป็นกุ้งที่หลุดมาแน่เลยนะฮะ โอ้โห นี่ฮะ เจอกุ้ง ว้าว นี่ฮะ รู้สึกว่ามันน่าจะมีหลายตัวนะ นี่ฮะ ผมเห็นซากของมัน มันกำลังลอกคราบครับผมนี่ฮะ ว้าว โอเค กุ้งที่หลุดมาแน่เลยฮะนี่ฮะ โอ้โห คิดว่าต้องมีหลายตัวแน่ เดี๋ยวลองหาดูครับ นะ ว้าว หนึ่งตัว เจออีกตัวนะครับผมท่านผู้ชม อุ้ย โอ้ย นี่ฮะ โอ้โห กุ้ง มีกุ้งครับผมท่านผู้ชม เฮ้ย สองตัวแล้วเนี่ย ว้าว กุ้งมันต้องหลุดออกมาแน่ครับผม ฮะ มันอยู่ในป่า ว้าว สองตัวแล้วเนี่ย ว้าว กุ้งหลุดจากบ่อครับ ท่านผู้ชม กุ้ง นะไหนดูแม่เขาดูนี่ฮะท่านผู้ชมดู ครึ่งโลแล้วแม่เนี่ย
นั่นน่ะ
เอาไปเก็บกี่รอบละ
แม่มาตั้งจำมันแม่หันว่าโอ้บ่ได้ก็จะย่างละก็ย่างมาหัน
กุ้งแน่ท่านผู้ชม ดูฮะน้ำท่วมครับผมนะก็เจอกุ้งครับ โอเค นึกว่าแม่เดินอะไร เดิ <laughs> นไปเดินมา แอบแล้วเนี่ย
ตัวย่างเว้ย
โอเคครับผม เข้าใจละวันนี้เราอาจจะตกปลาไม่ได้ครับเราจะมา ตามหากุ้งครับผมท่านผู้ชม นะกุ้งน้ำท่วมครับผมได้2ตัว อ๋อต้องเดินช้าๆนี่ครับ2ตัวแล้วครับไปหาครับแล้ว ผมครับมันอยู่ตรงนี้ครับผมเนี่ยฮะ จะจับได้หรือเปล่า นี่ครับผมได้ตัวครับผมเนี่ย ว้าว กุ้งก้ามกรามครับผมโอ้โหแต่มือผมแหกเลยฮะ นี่ฮะ ความจริงเราจะต้องมีแบบที่เสียบอะเห็นเขา จับกุ้งในแม่น้ำในทะเลครับผมเห็นเขาดำนะครับผมจะต้องมีที่เสียบแบบ นะ ได้แล้วครับผมกุ้งโอ้โหกล้ามโตมากนี่ครับท่านผู้ชม โอ้โห นะความเสียหายของ เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งครับผมเนี่ยแต่มันหลุดนะฮะ นะ หลุดมาถึงนี่เลยอ่ะ โอ้โห เมื่อกี้ ป้าเขาได้ไปเยอะเลยฮะ นะครึ่งโลได้เนี่ยนะเทิงเพิ่งจะได้3ตัวนะ โอ้โห เนี่ยตัวนี้มันช้าครับผม เรียบร้อย นะ หาใหม่หาใหม่ มันจะซ่อนอยู่ครับผม มันไม่ค่อยออกมานะ นี่ฮะ ต้องใช้อุ้ยเจอละเจอละ นี่ เอ้ยอุ้ยเสียดาย โอ้โห ตัวเบ้อเร่อ โอ้โห โอ้ถ้าใครมีวิธีแนะนำที่จะ จับกุ้งด้วยมือเปล่าเนี่ยฮะ หรือว่า ลักษณะแบบนี้นะครับแนะนำมาได้นะครับผมนะ นาเทิงเพิ่งจะเคยเจอครับผม นะ โอ้โหมันซ่อนตัวได้ดีมากนะ เราจะต้อง ระวังครับผม นะ หาต่อ เมื่อกี้เรือผ่านมาทำให้น้ำขุ่นเลยฮะ ว้าว หาใหม่หาใหม่ ท่านผู้ชมนี่ฮะ นี่ครับกุ้ง นี่ครับผมนี่ได้อีกแล้วครับผมนี่ฮะ เฮ้ยถ้ามันช้าๆแบบนี้ครับไม่รอดครับผมบางตัวนะครับ ว่ายไปเร็วมากนะครับจับไม่ทันเลยครับผมเนี่ยฮะตัวนี้ช้าครับโอ้ยโอ้ยโดนหนีบมือครับผมโอ้โห โอ้โห ได้นะครับผม เนี่ย ต้องดูดีๆครับผมเพราะว่ามันพรางตัวกับ กิ่งไม้แล้วก็หญ้าครับผมนะ ต้องสังเกตดีๆอ่ะนะ ไม่งั้นนี่หมดสิทธิ์เลยนะฮะ บางตัวครับผม เร็วมากไม่ทันครับจับไม่ทันครับผม เจอ2ตัวครับผมท่านผู้ชม จะจับตัวไหนก่อนดีอ่ะ เอาตัวใหญ่ก่อนแล้วกันนะ อุ้ยไม่ทันสักตัว โอ้โห มันเร็วมากท่านผู้ชม โอ้โห ยอมเลยฮะ ยอมครับผม เทิงยอม มันเจอ2ตัว อุ้ย เจอแล้วฮะ นี่ครับผม นี่ไม่รอดวู้ สุดยอด ว้าว อะไรวะเนี่ย กะว่าจะมาตีเบ็ดน้ำท่วมเลยเนี่ย เจอกุ้งครับ ว้าว ว้าว อะไรวะเนี่ย สุดยอดเลยครับ บอกใครไม่ได้เลย นี่ฮะ ตัวที่5แล้ว ว้าว ครับเจอครับผมนี่ฮะ นี่ครับอยู่ตรงกลางครับผม ดูที่จับได้หรือเปล่า โอ้ยเร็ว อย่างเร็วเลยครับผม โอ้โห ไม่ทัน มันต้องมีวิธีเอาครับผมนะ ดีนะเทิง ไม่ถนัดด้วยนะจับกุ้ง อุ้ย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 ตัวนี้หนวดใหญ่เลยครับผมนี่ฮะเห็นไหมฮะ ซ่อนอยู่ตรงนี้ครับ นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนคีบนิ้ว ว้าว นี่ฮะ ว้าว โอ้โห สุดยอด อ๋ออ๋ออ๋อโอ้โห มันหนีบมือครับผม โอ้โหหนีบเจ็บเลย เฮ้ยปล่อย เราต้องปล่อยมันครับผม ต้องปล่อยให้มันอยู่ อิสระ ไป ปล่อย โอ้ นี่ฮะ โอ้โหโดนหนีบมือ เฮ้ย เฮ้ย นี่ครับว้าว ดูเลือดออกเลยครับหนีบมือผม อย่างเจ็บเลยอ่ะ โอ้โห ต่อ เจอแล้วครับผม อุ้ยไม่ทัน โอ้โห มันเร็วมากมันดีดตัวแล้วก็หายไปเลยครับผม ยอมนะเทิงยอม นะ ถ้ามีเหล็กแหลมๆเสียบนะเรียบร้อยเลยฮะ แล้วเทิงยอมเลยกุ้งเมืองเทิง โอ้ยตัวนี้ จุดนี้อยู่2ตัวครับผม ผมว่าผมพลาดแน่ครับผม นะ ได้ นี่ครับ ตัวนี้ครับไม่พลาดครับผม ต้องใช้แบบรวดเร็วนิดนึง ได้เลยนี่ฮะ ว้าว กุ้ง ว้าว โอ้โหดิ้นครับตัวนี้ไม่มีกล้ามครับ ไม่เคยจับกุ้งแบบนี้เลยอ่ะโอ้โห เจอแล้ว ไม่ทันเว้ย เร็วเหลือเกิน เจอแล้วครับผม นี่ครับ ไซส์ใหญ่เลย ได้ครับผมนี่ฮะ โอ้โห โอ้โห ตัวนี้ โอ้โหกุ้งคัดครับผม นี่ครับ <laughs> สุดยอด โอ้ถ้าเป็นตัวเล็กๆนะครับผมมันระแวงมากมันหนีเร็วมากครับผมถ้าไซส์ใหญ่นะครับ มันจะไม่หนีครับผมนะแต่เราจะต้อง รวดเร็วนิดนึงนะครับผมนะมือของเราจะต้องเร็วๆครับผม หาต่อ ถ้าเจอตัวเล็กๆนะ มันหนีไปเลยอ่ะ มันไม่อยู่ให้เราจับครับ นะ ได้ นี่ครับ ได้ครับผมเนี่ย ว้าวกุ้ง อุ้ยตัวนี้นิ่มๆครับผม ตัวนี้นิ่มมาก กุ้งนิ่มๆครับผมเนี่ยฮะ ไม่มีเปลือกเลยอ่ะ น่าจะลอกคราบใหม่ๆครับผม ว้าว สุดยอด ถ้าช้าๆได้ ถ้าเร็วอ่ะหมดสิทธิ์ เฮ้ยตัวนี้ อุ้ย ตัวนี้โดนอะไรไม่รู้กินครับผมนึกว่า นี่ฮะ โดนล่าด้วยครับ หรือว่ามันลอกคราบ น่าเสียดายมาก ได้ยังเห็นมาละเห็นมาละเห็นครับ เห็นครับ เห็นครับ ไม่ทันครับผม เร็วมาก โอ้ย เนี่ยฮะ ถ้าตัวเล็กแบบนี้ครับผมจับยากครับผมนะ ตัวใหญ่ก็ยากเหมือนกัน ถ้ามันอยู่น้ำลึกๆนะ เนี่ยฮะ โอ้โหเกือบจะไม่ได้ตัวนี้ ตัวเล็กมาก เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับ ไม่รู้ว่ากล้องจับได้หรือเปล่านะครับ ตรงนั้นนะครับผม นะผมกลัวพลาดจังเลย นะ กลัวจะพลาดครับผม นี่ได้ครับผมเข้ามือพอดีเลย นี่โอ้โห หนีมาเข้ามือพอดีเลยครับ ว้าว สุดยอด นะ โอ้ ถ้า มือเร็วต้องได้ฮะมือเดียวอย่างเดียวครับถึงจะได้นะครับผมนี่ฮะโอ้โห โอ้นี่ฮะกุ้งเห็นไหม ไม่ทัน เร็วมาก หนีไปเลย ครับผมกุ้ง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 นอนนอนนอน นอนอยู่หาด ต้องเอาให้ได้ ตัวนี้ อย่าให้หลุด อุ้ยอุ้ยมันจะไปละ จะไปละ โอ้โหโอ้เข้ามือพอดีเลยท่านผู้ชมเนี่ย ว้าว โอ้โห ว้าว สุดยอด อุ้ย ตัวนั้น อย่างใหญ่ โอ้ว้า ตัวใหญ่หาย เก็บก่อน โอ้ย เห็นตัวใหญ่ครับผม หาก่อนหาก่อน ไม่ทันเว้ย เฮ้ย ตัวอย่างใหญ่เลยตัวนี้ ตัวนี้จะไม่ให้พลาดเลยครับโอ้โห เฮ้ยตัวนี้ไม่หนีครับผม ดูเหมือนมันจะ ช้าๆนะ เนี่ย ว้าว แบบนี้โอเคเลย ครับนอนอยู่ตรงนั้นนะครับผมนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า อุ้ย ไม่ทัน โอ้โหไม่ทันครับผมโอ้โห อุ้ยน่าเสียดาย จะหนีละโอ้โหโอ้โห โอ้โหไม่ทันเว้ย เร็วมาก ตัวนี้ตัวดำปึ๊ด อุ้ยอุ้ย โอ้ไม่ทันเว้ย ก็นึกว่า เรียบร้อยนะ ตัวนี้หยิบเอาเลยเนี่ย ตัวนี้มันนิ่งๆครับ ตัวนี้โคตรใหญ่เลย จะรอดไหมเนี่ย มันเห็นเราแล้วอ่ะ โอ้ เร็วมาก โอ้โห ไม่ทัน รอด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้เหรอ เฮ้ยมันโอ้โหโอ้ได้นี่ครับ ได้เนี่ย ว้าวถ้ามีเครื่องมือแบบนี้นี่ น่าจะได้เยอะนะ โอ้ย เพิ่งมาได้ตอนจบครับ ตัว มีสองตัวนะ อุ้ย อุ้ยหลุด โอเคครับผมท่านผู้ชมทริปนี้นะฮะก็ หลังจากที่ไปช่วย ชาวบ้านนะครับ <laughs> ช่วย ผู้ประสบภัยนะครับผมนะก็ ออกมาหาเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ออกมาหาเนี่ยฮะมาตกปลาครับผม แต่ปลาไม่กินครับผมไม่รู้จะตกยังไงครับผมน้ำเยอะแบบนี้นะก็เลยมา เนี่ยฮะมาเจอกุ้งครับผม นะสงสัยมันจะหากินไม่ได้อะนะมันก็เลยขึ้นมาเกยตื้นนะครับผมนะ รอมันสักพักนะถ้ามันหากินเองได้นี่โอ้โห เมืองเทิงนี่กุ้งเยอะแน่ครับกุ้งแม่น้ำอิงนะครับผมแต่มันน่าจะเป็นกุ้งที่เขาเลี้ยงในบ่อครับมันหลุดช่วงน้ำท่วมนะครับผมนะ <sighs> เยอะเลย นะก็พอครับผม น่าจะไม่ถึงโลอ่ะนะ พอสำหรับไปทำอาหารได้ครับผม เจอใหม่ทริปหน้าครับ ทริปนี้สวัสดีครับ